เราสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะแอดมินขอนำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองทรงหล่อๆนะคะ หลายท่านก็ชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็น D-Max ปี สิบสอง เครื่อง สองจุดห้า แซด แคปเปิดได้ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ บอดี้สวยเดิมไม่มีชนค่ะ เครื่องเกียร์ดีของแต่งก็พอมีตามรูปเลยนะคะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยพร้อมขับ พร้อมวิ่ง พร้อมซิ่งได้สบาย ทางใกล้ทางไกลเดินทางกันได้เลยนะคะ ภายในค่ะ เป็นรถยนต์มือสองเกียร์ธรรมดาเรือนไมล์ขึ้นครบ ช่วงล่างดี แอร์เย็นไม่ผุนะคะ ราคาค่ะ สองแสนเก้าพัน บาท สนใจไม่ว่าจะต้องการต่อรองหรือว่าคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ให้ท่านติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ซึ่งข้อมูลทั้งหมดแอดมินได้ใส่ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทักคุยโดยตรงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ